万物皆无光，只有你的眼明亮。
ข้าเข้าใจว่าตนเองยืนดูอยู่เฉยๆยังมีสติ แม้แต่การเตือนสักคำก็ยังไม่มี เดิมทีเรื่องที่เราสองคนร่วมมือกัน ก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดาย ข้ากลับปล่อยให้เจ้าต้องดิ้นรนเพียงลำพัง สุดท้ายก็มองดูเจ้าตกลงไปในกับดัก
ไม่ใช่หรอก ล้วนเป็นความผิดของข้าเอง
ด้วยสิ่งที่ข้าเจอมาตั้งแต่เล็ก ข้าคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนเป็นเรื่องน่าเศร้า คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่น่าเชื่อถือ ข้าไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเจ้าอย่างแท้จริงเลยสักครั้ง เพราะข้าไม่กล้า และข้าก็ไม่เคยเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทก่อนเลย แต่ทุกครั้งที่ผลลัพธ์ปรากฏข้าจะรู้สึกว่า เจ้าเห็นไหม ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าคาด ใจคนยากจะอย่างเดา ไม่มีใครพึ่งพาได้ แต่ข้าลืมไปว่า เรื่องในโลกนี้ ปลูกแตงได้แตง ปลูกถั่วได้ถั่ว ข้าคือผู้ที่ผลักดันให้เกิดผลลัพธ์นี้ เพราะความไม่เชื่อใจของข้า และความถือดีของข้า ทำให้ข้าสูญเสียคนที่ข้ารัก น่าเสียดาย น่าเสียดายที่โลกใบนี้ บางความผิดสามารถแก้ไขได้ แต่บางความผิด ไม่สามารถแก้ไขได้อีกต่อไป
เสี่ยวเยา เจ้าอย่าร้องไห้ เจ้าไม่ผิด ข้าสัญญาว่าจะยอมเสียสละก่อน เชื่อใจก่อน ข้าควรปกป้องเจ้าให้ดี เป็นข้าที่ทำไม่ได้ เป็นข้าที่ทำผิดต่อเจ้า เสี่ยวเยา ข้าอยากให้เจ้าไม่ใส่ใจข้าเลยจริงๆ และลืมข้าจริงๆ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องทนกับความเจ็บปวดแบบข้า
ข้าตั้งใจที่จะไม่แยแส ข้าตั้งใจที่จะลืมเจ้า แต่ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมให้ข้าแต่งงาน ทำไมถึงไม่ข้าทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเดินหน้าต่อไป
ก่อนหน้านี้ ข้าขอโทษเจ้า ตอนนี้ข้าขอถอนคำพูด ข้าไม่เสียใจเลยสักนิด ถึงแม้ว่าเซี่ยงหลิวจะใช้วิธีสุดโต่งจนทำให้ต้าหวางทั้งปวงไม่สงบสุข แต่ข้าก็ดีใจมากที่เจ้าไม่ได้แต่งงานกับเฟิงหลง
เจ้าคนเลว
ข้าเป็นคนเลวมาตลอด